นี่ก็เป็น ยกที่หนึ่งนะครับ กางเกงขาวทั้งคู่ กางเกงขาวขอบดำนี่คือยางดำจิตเมืองนนท์ส่วนอีกคนนึงก็นักชกเลบานอนครับ ออนดัสเอ้ยมาถึงแล้วโหยกแรกมาถึงก็ แม่หวาดเสียวมีหวาดเสียวใครจะโดนกันโอ้โห นี่ใครโดนกันหล่นนะครับดูท่าแล้ว รามาดานออนดัสนะครับโอ้โหตุยท้องเข้าไป ยางดำเดินเข้าไปยางดำนี่ขอบกางเกงดำยางดำยิงซ้ายยิงซ้ายอ๋อยิงแลกซ้ายแลกหมัดกันแล้วครับ ใครโดนนี่ก็มีสิทธิ์หล่นได้นะครับดูแล้วแรงทั้งคู่อ๋อ กรรมการนับก็โดนไอ้โดน โดยลำตัวทำท่าจุกนะครับ ลงไปสุดเลย แรงหมัดแรงทั้งคู่ครับดูแล้ว ออนดัสนี่ก็ไม่ธรรมดาครับยางดำเนี่ยโอ้โหบอกใครโดนใครก่อนดูท่า คู่นี้จะไม่น่าจะครบยกนะ ดูแล้ว ออนดัสนี่จะได้ใจนะครับแต่ยางดำยังเดินนะครับโดนโดนท้องเข้าไปจุกนะครับ โอ้ยไม่ได้ครับลงไปเลยครับ โดนท้องไม่ไหวครับสงสัยจะไม่ลุกแล้วครับ โอ้นาทีเศษเองครับ ยางดำ จิตเมืองโดนครับ โดนท้องเข้าไปจากทีแรกกับทำท่าเสียด นี่ครับ ลงไปครับ บอกแล้วดูแล้วหมัดมันดูแล้วมันใครโดนกัน กันหล่นมันโดนก่อน หมดครับ เนี่ยโอ้โดนเข้าไปตรงสวาบตีข้าง โดนลำตัวไปลงเลยครับ อ๋อ เนี่ยครับอันนี้ก็คงเป็นนับแรกโดนไปทิ้งสักพักแล้วก็ลง นี่โอ้โหเจ้าสวาบ หล่นลงไปเลยครับอันนี้ก็จบเลยครับ อ่าก็เป็นอันว่ายางดำ ก็แพ้ไปนะครับ ยางดำจิตเมืองนนท์ โดนเข้าไปทนไม่ไหวครับ
Ladies and gentlemen, after one minute and twenty seconds in the first round, your referee has called a stop to this contest.
อ่า
Your winner, by way of knockout, Ramadan Ondash!
ออนดัสนะครับนักชกเลบานอนก็ชนะน็อกไปในยกแรกครับ